เอาละครับ สปอยวันพีชตอนใหม่ได้ปล่อยออกมาแล้ว ในตอนที่ แปดร้อยหกสิบหก ตอนนี้เป็นการย้อนอดีตให้เราฟังครับ ว่าบิ๊กมัมเป็นใคร แล้วเกี่ยวข้องยังไงกับมาเธอร์คาราเมล มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะครับ อดีตของสี่จักรพรรดิ แต่ที่ผมอยากรู้ประวัติของเขามากกว่า นั่นก็คือไคโดครับ และไม่แน่นะครับ ปลายปีนี้ ภาควาโนะคุนิอาจจะมีการเปิดเผยกันบ้างเลยเนาะ ถึงประวัติของไคโด โอเคผมพูดนอกเรื่องมากไปแล้ว งั้นเรามาฟังกันเลยดีกว่าครับ กับวันพีชตอนที่ แปดร้อยหกสิบหก ตอนนักทำลายโดยกำเนิด เปิดฉากมาก็เป็นการย้อนความหลังให้เราได้ฟังกันแล้วครับ ว่าบิ๊กมัมเป็นเผ่ามนุษย์ มีพ่อแม่เป็นมนุษย์ปกติ แต่ตัวบิ๊กมัมเองมีส่วนสูงเกิน ห้า เมตร ตั้งแต่อายุแค่ ห้า ขวบครับและเนื่องจากขนาดตัวที่ใหญ่โต บวกกับความซนในวัยเด็ก จึงทำให้เธอก่อความเสียหายมากมายในบ้านเกิดของเธอครับ บิ๊กมัมจึงถูกส่งตัวมาที่เกาะคนยักษ์เอลบัพ เพียงตัวคนเดียวตั้งแต่อายุ ห้า ขวบครับ และในมังงะตอนนี้ก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของเผ่าคนยักษ์เอลบัพ โดยมังงะในตอนนี้ได้เล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อน มีสองกัปตันโจรสลัดเผ่าคนยักษ์ที่เคยสร้างชื่อระบือโลก แต่จู่ๆพวกเขาก็ได้หายตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ใช่แล้วครับ กัปตันที่หายตัวไปนั่นก็คือดอรี่กับโบกี้นั่นเอง และเนื่องจากกัปตันหายตัวไป สมาชิกของกลุ่มโจรสลัดที่เหลืออยู่ จึงโดนจับกุม และกำลังที่จะโดนทหารเรือฆ่าทิ้ง แต่ก่อนเหตุการณ์เลวร้ายจะเกิดขึ้น ก็ได้มีซิสเตอร์คนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นครับ และซิสเตอร์คนนี้ก็ได้บอกว่าถ้าการประหารเกิดขึ้นมันจะเป็นการทำให้เผ่าคนยักษ์โกรธเกรี้ยว และทหารเรือทุกคนจะถูกตอบโต้อย่างแน่นอน ใช่แล้วครับ ซิสเตอร์คนดังกล่าว เขามีชื่อว่าคาราเมล โดยคาราเมลได้เปิดสถานเลี้ยงเด็ก โดยที่ไม่แบ่งแยกเผ่าพันธุ์ แล้วตัวของบิ๊กมัมก็ได้รับการเลี้ยงดูจากคาราเมลด้วยครับ คาราเมลพยายามทำให้เด็กคนอื่นสนิทกับบิ๊กมัม ถึงแม้ว่าบิ๊กมัมจะก่อเรื่องอยู่บ่อยครั้งก็ตาม เช่น พยายามกระชากแขนของเด็กเผ่าแขนยาวและกระชากผิวของเด็กเผ่ามนุษย์เงือกครับ สิบ ปีต่อมา บิ๊กมัมได้รับการยอมรับในหมู่คนยักษ์แล้ว บิ๊กมัมได้รับการเลี้ยงดูจากกัปตันคนยักษ์สองคนครับ คนแรกคือเขาน้ำตกโยรุรุ เขามีอายุถึง สามร้อยสี่สิบสี่ ปี และคนที่สองเขาภูผายารุรุ เขามีอายุ สามร้อยสี่สิบห้า ปี พวกเขาคือนักรบที่มีอายุมากที่สุดในโลกและพวกเขาเองยังเคยเป็นกัปตันรุ่นก่อนของกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์ด้วยครับ เรื่องราวการเป็นอยู่ของพวกเขาก็ดำเนินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง สิบสอง วันก่อน วันเหมายัน ที่เอลบัพมีประเพณีอดอาหารเพื่อขอบคุณพระอาทิตย์ แต่ก่อนจะเริ่มเทศกาลดังกล่าว คนยักษ์จะกินขนมหวานที่มีชื่อว่าเซมุระ เพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับตัวเอง ซึ่งนั่นเป็นของโปรดของบิ๊กมัมเลยครับ เวลาผ่านไปเร็วมาก และแล้วประเพณีอดอาหารก็ได้มาถึงครับ บิ๊กมัมเขาสามารถอดอาหารได้หกวัน แต่ในวันที่เจ็ด อาการป่วยจากการอยากอาหารของเธอก็ได้สำแดงออกมาครับ บิ๊กมัมจึงได้อาละวาดเพราะความอยากอาหาร จากเหตุการณ์นั้นหมู่บ้านคนยักษ์ได้พังทลาย กัปตันยูรุรุจึงได้ประกาศว่าบิ๊กมัมเป็นวิญญาณร้ายที่แฝงอยู่ในร่างกายของเด็ก คาราเมลพยายามที่จะคัดค้าน แต่ต่อให้คัดค้านยังไงก็ไม่เป็นผลครับ เพราะว่าบิ๊กมัมกำลังจะถูกโยรุรุสั่งประหารชีวิต จบตอน โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ผมทำสองคลิปพูดสลิ้นพันเลย เฮ้ย เอ่อ พูดถึงเรื่องในมังงะต่อนิดหนึ่งครับ ในมังงะตอนนี้นะครับ ได้มีอยู่ฉากหนึ่งที่ภาพตัดไปที่ฮัตลูดิน หนึ่งในพันธมิตรของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง และสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับว่าซิสเตอร์คืออะไร ซิสเตอร์ถ้าแปลเป็นไทยสั้นๆ แปลว่านักบวชหญิงครับ แล้วก็วันเหมายัน มันเป็นปรากฏการณ์ของโลกครับ ในช่วงเดือนธันวาคม จะมีหนึ่งวันที่มีกลางคืนยาวนานที่สุด เพราะว่าดวงอาทิตย์โคจรไปถึงจุดหยุดครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ สำหรับคนที่ชอบดูข่าวเดือนธันวาคมจะสังเกตได้เลยครับ ว่าเขาจะพูดถึงวันนี้แหละเนาะ เออ แล้วก็ถ้ายังไงนะครับ ถ้าชอบที่ผมเล่ามาทั้งหมด ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย